สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเปิดจองน้องสีส้มๆนะคะ น้องเป็น Exotic Shorthair ขนสั้นนะคะ คนนี้สี Red Tabby หรือว่าสีส้มลายเสือค่ะ สีเดียวกันกับแมวกาฟิลเลย แมวสายพันธุ์ Exotic เนี่ยเป็นแมวพันธุ์เดียวกันกับแมวตัวการ์ตูนกาฟิลนะคะ และน้องคนนี้เป็นสีส้มเหมือนตัวการ์ตูนกาฟิลเลย น่ารักมากๆเลย สินสอด หนึ่งหมื่นสองพัน น้องอายุ สี่ เดือนนะคะ พร้อมย้ายบ้านเลย วัคซีนไข้หัด สอง เข็มถ่ายพยาธิหยดและโบลูชั่น รับประกันสุขภาพ เจ็ด วัน มีอาหารที่น้องทานให้ครึ่งกิโลนะ รับแมวได้ที่อำเภอเมืองนครปฐมหรือว่าที่ราชบุรีก็ได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจ แอดไลน์มาคุยกันนะที่ ไอ ดี แอส ไอ เค ไอ เอส ซี เอ ที อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยนะ